มือนเดิมนะครับน้องฟาร์มเดินขยับเข้าหา มีแข้งซ้ายนะครับตีหน้านี้ออกแม่นเหลือเกินดูวงในจังหวะการล็อกโอ้คอสต้านี่ล็อกในเหนียวเหมือนกันแล้วก็ไม่ยอมเสียเปรียบด้วยนะครับอาศัยเหลี่ยมน้องฟาร์มพยายามจะล็อกจะเด้งตีครับเอาละครับวงในนี่ถือว่ายังคู่ขี้สูสีกันครับมวยคู่นี้
จะทำอะไรก็รีบทำนะครับ2พัก2นะครับ เตะซ้ายครับเน้นๆแต่เนี่ยครับช็อตสุดท้ายเป็นของ คอสต้านะครับ วงในครับ ตีเข่าซ้ายไปตีคืนเหมือนกันครับแล้วนี่มีอาศัยเหลี่ยมเข้ามาช่วยตลอดเลยครับ ตีขวาขวาครับเด้งไปครับน้องฟาร์มคอสต้าก็ตีคืนเหมือนกันครับ
เรียกว่าน้องฟาร์มนี่สู้ด้วยความแข็งแกร่งนะครับพยายามจะเบียดจะชนปล้ำใน คอต้านี่มีหลักเหลี่ยมมาช่วยนะครับฝีมือมวยดูการยืนมวยโอ้โหแต่ว่าโดนดอกนี้นี่โดนขวาไปเต็มๆนะครับแต่ว่ามาเกี่ยวล้มไปได้ครับ
เอาละครับอึดอัดแล้วครับยิ่งเดินยิ่งแก้ก็เหมือนยิ่งยุ่งครับทางด้านของน้องฟาร์มแต่ว่า สิ่งที่เห็นครับคือหัวใจครับตอนนี้ยังไม่ยอมครับ เกมเพิ่งถึงครึ่งทางเท่านั้นครับดูในครับแม่ล็อกแต่ว่ายังตีไม่ได้ครับทางด้านของคอสตาแก ล็อกคอแล้วก็ตั้งไว้ครับเดินต่อครับทางด้านของน้องฟาร์มโอ้โหแม่จังหวะนี้ครับ ตั้ง
จังหวะแรกแข้งกันแต่ว่ามาโดนตีนหน้านะครับโอ้โหเอาเบียดเข้าไปวงในเบียดจับล็อกได้แล้วครับตีได้ไม่ได้ครับโอ้ดูจังหวะการจับนะครับ คอตาเองก็พยายามจะไล่แขนเอาไว้ทำให้ตีไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับกรรมการต้องแยกก่อน
โอ้โห
ยังไม่สนตอนนี้ หนึ่งนะครับโอ้หนึ่งจันทการนี่บอกให้เดินอย่างเดียว
ครับ อาวุธนี่น่ารักน่าลุ้นทั้งคู่นะครับแต่ว่าคอสตาเองจะมีเหลี่ยมสุดท้ายครับที่เข้ามาช่วยผ่อนหนักเป็นเบาโอ้โหเจอแข้งนี้เข้าไปครับแม่สถานเลยครับ
เกมนี้ชิงจังหวะออกกันเอาละครับเดี๋ยวมาคอต้านี่ทีมงานบอกไม่ต้องถอยเยอะแล้วนะครับให้เดินเบียดเลยดูวงในเอาดูจังหวะการจับการล็อกตอนนี้จังหวะล็อกนี่โอ้ดูว่าคอต้าก็แข็งแรงใช้ได้เหมือนกันนะครับ
ครับวางแข้งครับคนละแข้งเดินจับในครับยกนี้ดูแล้วครับความแข็งแกร่ง อยู่ที่ใครครับปักหลักเสียบเข่านี่ครับแม่เหลี่ยมสุดท้ายครับน้องฟาร์มเกี่ยวและหักลงไปครับ
เรียกว่ามีอาชีพมา 50,000 บาทนะครับให้กับน้องฟาร์มไฟนี้ถ้าชนะโอ้แต่คอต้านี่ตอนนี้เริ่มจะโชว์แล้วนะครับวงในนี่ดูว่า3ยกนี่ดูเป็นรองนะครับแต่ยกนี้ออกมาจับนี่ดูว่าไม่เสียเปรียบนะครับวงในแล้วก็คีบแน่นคีบเหนียวด้วยนะครับล็อก แข็งแรงเหลือเกินครับ
เดินเข้าหาครับคอสตาครับเจอแข้งซ้ายของน้องฟาร์มครับ กระชากไปยื่นกันไปยื่นกันมาครับเสียบได้ตีขึ้น ลากมาตีขวาครับน้องฟาร์มก็เสียบขึ้นเหมือนกันนะครับวงในครับอยู่กันที่วงใน
เอาละครับมาดูว่าไหนนี่ใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันใครจะแกร่งกว่ากันคอต้าเดินขยับเข้าหาโอ้ยแข้งขวาสวยครับน้องฟาร์มโอ้ยจะตั้งรับเยอะไม่ได้นะครับต้นๆนี่เดินทำนี่ทำได้ดีนะครับน้องฟาร์ม
ครับคอสตาเดินเสียบเข่าซ้ายแต่ว่าน้องฟาร์มครับเด้งตีขวาไปทีครับเอาในใครแม่จังหวะฉาบฉวยไม่มีครับเพราะว่าทำอะไรกันได้ไม่ถนัดครับกรรมการต้องแยก เริ่มใหม่ครับ แข้งซ้ายไปโอ้โหคอสตาครับดีดแข้งซ้ายได้สวยครับ บีบเกมเข้าไปต่อเนื่อง อยู่ใน
โอ้เตะกินเปล่าเลยครับแข้งเมื่อสักครู่ของคอสต้าครับวงในตีขวาแหม่ยังดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ
โอ้โห
กรรมการจับแยกก่อนครับ
คอต้านี่ก็มีโต้แข้งสวยๆนะครับดูนะครับแล้วยังคงเดินขยับเข้าหาน้องฟาร์มนี่ขยับหลอกอยู่นะครับยังไม่ออกอาวุธแข้งขวาเกี่ยวแล้วเตะตัดล่างล้มลงไปอีกครั้งนะครับโอ้โห คอต้าชักจะโมโหแล้วครับพยายามจะเบียดปั้มในน้องฟาร์มก็มีล็อกในสู้เอาละครับเดี๋ยวมานะครับมีหมัดนำไปก่อนโอ้โหน้องฟาร์มนี่ถีบหน้าเลยโมโหแล้วครับตอนนี้ไม่สนเบียดเข้าไปปล้ำในเอาเริ่มจะร้องกดลงมานะครับโอ้ตีได้ดีเหมือนกันแต่น้องฟาร์มก็ไล่แขนล็อกเอาไว้แล้วก็ตีโต้ครับไม่ยอมเสียเปรียบ
ออกมาเร่งสุดชีวิตแล้วครับทางด้านของฝ่ายแดงครับ คอสตา เอาครับฝ่าดงแข้งเข้าไปครับจับในแม่จังหวะยืนประชิดตัวครับหาจังหวะสับศอกแล้วครับแต่ว่าทางด้านของน้องฟาร์มครับแกล็อกแกก่อนแล้วครับ ไม่ให้มีช่องว่างไม่เว้นช่องไฟครับเอาดูความพยายามของคอสตาครับ นาทีเศษๆตรงนี้จะได้หรือไม่
มีเท่าไหร่ใส่หมดแล้วนะครับคอสต้าครับแทบจะวิ่งเข้าหาครับตอนนี้ เดินเข้าไปโดนถีบหน้าอีกแล้วหมัดซ้ายหมัดขวารวมมาเลยครับ แหมวงในทำอะไรไม่ถนัดครับ ต่อให้ทำถนัดครับแหมสถานการณ์ตอนนี้ก็หลังพิงฝาแล้วครับ หมัดศอกครับตอนนี้ครับหมัดศอกครับ
ดูว่าจะมั่นใจแล้วนะครับน้องฟาร์มตอนนี้ออกไปถอยตั้งรับมีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้แล้วก็วนไปรอบๆเวทีแต่คอต้านี้ไม่สน ดูนะครับยังจับปล้ำในต้องมีหมัดมีศอกมาช่วยแล้วนะครับในช่วงโค้งสุดท้าย ของยกสุดท้ายแล้วนะครับต้องพยายามเบียดครับ ดูนะครับโอ้โหนิ่งเหลือเกินวันนี้น้องฟาร์มนี่มาดีนะครับถือว่าทำผลงานได้ดีทั้งนอกทั้งในคอต้าเองก็ต้นๆเนี่ยไปตั้งรับเยอะนะครับ ตอนนี้ต้องพยายามเบียดแทบจะวิ่งเลยนะครับวิ่งเข้าใส่ทันไม่ทันนะครับเหลืออีก20วินาทีหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับอย่าประมาทนะครับ
ขอแค่คอสต้ายังไม่ยอมเท่านั้นเองครับ ยอมหรือยังครับ ยังครับเอาอีกหน่อยแล้วกันครับ แต่ว่าแหม เรี่ยวแรงก็ชักจะเหือดหายแล้วครับ น้องฟาร์มก็ถีบเอาไว้ก่อนครับโอ้ เดี๋ยวรอครับ รอคะแนนอย่างเป็นทางการครับ
เอาละครับก็ มาดูการตัดสินนะครับอย่างเป็นทางการจากกรรมการทั้ง3ท่านนะครับ ว่าจะออกฝั่งไหนมุมไหนนะครับก็ดูแล้วไม่น่ามีปัญหานะครับกรรมการรวมคะแนนแล้วหันไปชูมือให้น้องฟาร์มจ่าติ๊กอุบลนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปอย่าง